สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยว สำหรับวันนี้จะพามา รีวิวสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับที่ร้าน นำมาจำหน่ายก็จะเป็น แบรนด์ของ MICROTECH นะครับยี่ห้อ MICROTECH เป็น รุ่นนะครับเป็น ไมค์ Wireless รุ่น MT เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดี นะครับ มี ดี เอส พี ด้วยนะครับ ซึ่ง ของ MICROTECH เนี่ยผมชอบอ่านรุ่นผิดตลอดนะครับเพราะว่ามันมี เลขตั้งสามตัวนะครับบางทีอาจจะพูดแค่สองตัวนะครับ ในคลิปก่อนๆหน้านี้ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าสำหรับไมค์ตัวนี้มัน ทำงานยังไงบ้างนะครับ จุดเด่นของมันเลยนะครับ ดี เอส พี นะครับก็คือผมชอบมากเลยที่มี อี คิว ในตัว ตัวนี้เลยนะครับก็ สามารถทำปรับโทนไมค์อะไรต่างๆได้หมดนะครับ กับราคาที่ไม่แพงมากนักนะครับแต่มีลูกเล่นตรงนี้เข้ามา ก็เอาไปใช้ใน ลักษณะงานได้หลากหลายดีนะครับผมชอบตรงนี้มาก ตัว ด้ามไมค์เองก็ไม่ได้คิริวคิเลนะครับ ก็ถือว่าโอเคโดยรวมนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับประมาณนี้หลายๆท่านเคยอาจจะเคยเจอแล้วนะครับแต่ว่าอยากดูลูกเล่นมัน อ่าทีนี้สำหรับสเปคนะครับก็จะมีเรื่องของ ความถี่ที่มันรองรับนะครับ หรือว่าความถี่ที่มันใช้งานนะครับอยู่ในย่าน ยู เอช เอฟ นะครับ แปดร้อยสามถึงแปดร้อยหก ก็คือพูดง่ายๆคือผ่านกสทชนั่นเองนะครับ bandwidth ประมาณสามเมกะเฮิรตซ์ สามสิบ Channel นะครับ sync ความถี่เป็นแบบ ไอ อาร์ นะครับ อ่านอกนั้นก็เป็นแบตเตอรี่ เอ เอ สองก้อนนะครับ ใช้ไฟสิบสองโวลต์นะครับประมาณนี้ feature ก็จะมีเรื่องของ auto scan นะครับ ค้นหาความถี่ได้อัตโนมัติที่มันว่างนะครับแล้วก็มี อี คิว สี่ โหมดนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะเอฟเฟกต์ของไมค์นะครับ แต่คงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่สำหรับคนที่ ใช้ digital mixer นะครับหรือเป็นงานลักษณะของไมค์งาน ทั่วไปนะครับแต่อาจจะมีบางงานที่ต้องใช้ เอฟเฟกต์ในตัวมันนะครับ ประมาณนี้ฟีเจอร์คร่าวๆนะเดี๋ยวท่านไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะผมก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรมาก ก็เดี๋ยวมารีวิวแบบง่ายๆบ้านๆประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับผมอาจจะไม่อาจจะไม่ได้เห็นตัวจริงเพราะว่ามันตอนนี้ผม ทำคลิปก็ประมาณสามทุ่ม ประมาณสามทุ่มมันมืดแล้ว ไฟในห้องอาจจะไม่พอนะครับโอเคเดี๋ยวจะให้มาดู หน้าต่างมานิดนึงนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับสำหรับ ที่ใช้ในการ control นะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่า ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ มันจะชื่อว่า Audio Control เวอร์ชันสาม นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเวอร์ชันสองเนี่ยจะมีปัญหา คือไม่สามารถบันทึก อี คิว หรือไม่ไม่จำค่า อี คิว ที่เรามีการ adjust หรือแก้ไขปรับแต่งไปนะครับ ก็ไม่สามารถบันทึกได้ อันนี้ผมก็เจอบั๊กแล้วก็สั่งอ ขอโรงงานนะครับ แก้ไขให้ก็ส่งมาใหม่แล้วนะครับ ทาง MICROTECH ก็ประสานงานโรงงานที่จีน ออกมาเป็นเวอร์ชันสาม นะครับ ก็ใช้งานเบื้องต้นก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่เดี๋ยวก็จะมีปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับในในส่วนตรงนี้เพราะว่า ก่อนหน้านี้จะมีฟีเจอร์ในส่วนของ Anti feedback อ่า ตอนนี้ไม่ไม่ได้เอามาใส่นะครับ อาจจะมียังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่า คาดว่าเดี๋ยวอนาคตก็จะพัฒนากันไปนะครับ แต่ว่า ประเด็นสำคัญคือเรื่องของ อี คิว เนี่ยผมได้แล้วก็ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ ก็คือโหมดของ อี คิว แล้วก็มีการบันทึกค่านะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้มาดูในส่วนของ เมนูก่อนแล้วกันครับ มันก็จะมีเรื่องของ Open ก็คือ Open File ที่เราเซฟไว้นะครับอ่า เซฟเป็น preset อ่าประมาณประมาณนั้นนะครับ preset เราอยากได้ preset แบบไหน แล้วก็ทำ preset แล้วก็เซฟเอาไว้นะครับ อันนี้คือเราเปิดไฟ preset เดิม ก็คือ preset ของ อี คิว หรือว่าค่าต่างๆ ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็เซฟเหมือนเดิมครับอ่าเหมือนกันครับ ก็คือเซฟเป็น preset นะครับนามสกุลเป็น text นะครับ เมนูตรงนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ตอนนี้ก็มีมีเปิดกับ บันทึกประมาณนั้นนะครับ บันทึกกับเปิด อันนี้ได้ใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าเราอาจจะสำรอง preset เอาไว้ แล้วก็ โหลดขึ้นมาใช้งานนะครับ ส่วนถัดมาก็คือเรื่องของ Control นะครับ ก็จะมี Save Device คือบันทึกสั่งให้มันเซฟลง device หรือเซฟลงตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ Reload Factory คือกลับค่าเดิมโรงงานนะครับ อันนี้ก็ระวังนิดนึงตอนที่เรา sync อยู่นะครับ มันจะล้างไปด้วย มันต้อง sync สัญญาณใหม่นะครับ ลิงก์ตัวนี้ก็คือสั่งมันลิงก์อุปกรณ์นะครับ แบบเรียลไทม์ประมาณนั้นแหละเผื่อมันหลุดมันอะไรนะเราก็สั่ง link device นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นเมนูง่ายๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ทีนี้มาในส่วนของกรอบตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น paraset ก็คือพารามิเตอร์ setup หรือค่า พารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ในโซนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ volume นะครับ ตรงนี้ volume ก็คือความดังนั่นเองนะครับ เราสามารถเพิ่มลดจากตรงนี้ได้กดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ บวกลบนะครับหรือลบบวกตรงนี้แหละ เพิ่มขึ้นซ้ายขวานะครับ อิสระนะครับ ในโซนนี้ก็จะเป็น Exciter นะครับ ก็คืออาจจะ boost บางความถี่อะไรประมาณนี้นะครับ boost กี่ ดี บี อะไรในความ น่าจะเป็นค่าของความกว้างอะไรประมาณนั้นนะครับ ค่าตรงนี้พารามิเตอร์มันนะครับ Open ก็คือทำงานไม่ทำงานประมาณนั้นครับ Echo ก็คือเรื่องของอการใช้งาน Echo นะครับ เอฟเฟกนั่นเองนะครับ เสียง delay อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีอยู่สี่ สี่จังหวะนะครับศูนย์ถึงสามก็จะเป็นสี่จังหวะ ถ้าไม่ใช้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้าเป็นหมายเลขหนึ่งก็คือ Open นะครับ มันก็จะมีค่าของ delay กี่ millisec นะครับ ค่า deep อะไรประมาณนี้ กี่ สัดส่วนของมันนะครับ แล้วก็สเกลหรือเปล่าถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้เป็นเรื่องของ อ คุณภาพในการ จับสัญญาณถ้าถ้าถ้าฟังไม่ผิดนะครับ ก็จะประมาณนั้นแหละ ตรงนี้ผมเดี๋ยวขอไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าครับ หลักๆเราก็ใช้ในเรื่องของ Acceptor Echo นะครับ แล้วก็ Volume นะครับ ประมาณนี้แหละ มาดูพระเอกพระเอกของงานนี้ก็คือเรื่องของ อี คิว Mode นะครับ ตรงนี้เองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ โหมดที่หนึ่งนะครับ โหมดที่หนึ่งจริงๆโหมดศูนย์เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นแฟลตอย่างนี้นะครับ โหมดศูนย์เนี่ยพอดีผมแต่งไปแล้ว แล้วก็โหมดหนึ่งก็จะเป็น low cut นะฮะ โหมดที่สองก็จะเป็น high cut นะเหมือนเหมือนเหมือน ลด high ลงมาตัด high ลงมาประมาณนี้นะครับ โหมดที่สามก็คือทั้ง low ทั้ง high นะครับ ก็คือเป็น band band pass นะครับ ประมาณนี้ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้ปรับแต่งได้ สมมติผมจะเอา preset ของอตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่า เป็นตัวที่ ที่สามนะครับ ผมจะโหลดขึ้นมาก่อน เอามันไปที่หนึ่งเลยนะครับ อ๋อ มันเป็นของตัวที่หนึ่งนะครับ พอดีผมไปเซฟเป็นตัวที่หนึ่งเอาไว้ เดี๋ยวขอไปดูไฟล์มันหน่อยแล้วกันครับ สมมติเราจะเปลี่ยน preset เดี๋ยวขอดูไฟล์มันนิดนึงครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับว่าอะไรยังไง เอ่อ มันดูยังไงว่าเป็น preset ของตัวไหน อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาไล่ดูอีกทีหนึ่งครับ มันเก็บเป็นค่าพารามิเตอร์ไว้นะครับ คือบางทีเราต้องการ preset ที่หนึ่งอ่าไปใส่ preset ที่สามอะไรประมาณนี้นะมันน่าจะ copy ได้นะ เดี๋ยวเวอร์ชันต่อไปเดี๋ยวจะอาจจะ ทำให้มัน copy ได้นะครับ เมื่อกี้ผม อ่ามันน่าจะเซฟทั้งหมดเอาไว้ อ๋ออ๋อโอเคโอเคแล้วเข้าใจแล้วครับ ก็คือ ตอนที่เราเซฟตรงนี้นะครับ มันจะเซฟค่าทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับ อพอดีที่ผมเซฟไว้เนี่ยมันเป็นค่าของ อ ผมทำไว้ที่ อี คิว ตัวที่หนึ่งนะครับ มันก็เลยอยู่ตัวที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องของ Copy นะครับ อี คิว ตัวที่หนึ่งไปตัวที่สามอะไรเงี้ย เป็นฟีเจอร์ใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวอนาคตอาจจะขอเขาทำไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่ะตอนนี้ก็คือเราแก้ตรงไหนแล้วก็เซฟตรงนั้นนะครับ แล้วมันก็จะ แก้ปุ๊บมันก็จะจำเลยนะครับ อย่างเงี้ยอ่าผมแก้ตัวที่ศูนย์นะครับพอผมไปตัวที่สอง ปั๊บอย่างนี้นะครับกลับมาตัวที่ศูนย์อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะ จำค่าเดิมไว้เลยนะครับอ่ามันมัน real time นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแอปนะครับ ทีนี้มันจะลิงก์กันกับหน้าจอนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวหาวิธี ก็คือเรากดที่หน้าจอก็ได้นะครับ คือเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดแอป หรือปิดไอ้ตัวนี้ออกไปนะครับ มันก็จะจำที่เครื่องนะครับ ผมมาวิธีเอารูปขึ้นมานิดนึง อ่า ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยไอ้หน้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ ปุ่มก็จะอยู่โซนนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นเอ่อ auto นะครับ ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็น auto feedback นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็น Echo นะครับ ตัวที่สามก็จะเป็น อี คิว นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Accelerate นะครับ หลักๆก็คือจะใช้ Echo อี คิว Accelerate นะครับ แต่วันนี้ผมจะลอง อี คิว ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูว่าผมกดตรง อี คิว มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกหน้าหนึ่งนิดนึงครับ จะได้เห็นง่ายๆ อ่า โอเค นะครับ เอ่อ เดี๋ยวลอง อี คิว ก่อนแล้วกันครับ มันอาจจะบังบางนิดนึงนะครับ เพราะมันมืดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ผมกด อี คิว นะครับ มันไฟ on นะครับ ตรงนี้นะครับ เลขตรงนี้ อ่า มันบังนิดนึง ครับ เนี่ย ดวงที่หนึ่งมันติดอยู่นะครับ ก็แสดงว่าโหมดที่หนึ่งทำงาน กดอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นโหมดที่สองทำงาน กดอีกทีหนึ่งเป็นโหมดที่สามทำงานนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย มันจะสัมพันธ์กันกับตรงนี้นะครับ สัมพันธ์กันกับตรง ตรงเลขตรงนี้นะครับ ถ้ากดอีกทีนึงนะครับ มันก็จะเป็นเลข มันก็เหมือนศูนย์นั่นแหละครับ มันดับนะครับ อ่า อ่า ในโหมดที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม อ่า ตอนนี้คือคือ เป็นโหมดศูนย์ก็คือเหมือนกับ เราปิดไว้นะครับ จริงๆ จริงๆมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆผมมา อ่า คือผมมาตั้งค่าตรงนี้แล้วผมเซฟนะครับ มันจะต้องเป็น เป็น off อย่างนี้นะครับ เป็น อี คิว bypass ประมาณนั้นครับ แต่ผมมา on อ่า ผมมาเล่นตัวที่ศูนย์นะครับ มันก็เลย เป็น อี คิว ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เราก็ไปตั้งตัวอื่นก็ได้ครับ เราจะตั้งตัวไหนแล้วก็เลือกเอานะเลือกเอา เสร็จแล้วก็ตั้งค่ามันซะนะครับ อ่ะสมมุติผมใช้ตัวที่ศูนย์แล้วกัน อ่ะแล้วก็ on อี คิว เอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงนิดนึงนะครับ ไม่งงนะครับ ปุ่มก็คืออยู่ตรงนี้แหละ อ่ามันบัง ทำไงดี อ่านี่ครับ กดจังหวะที่หนึ่งที่สอง ที่สามอ่าที่สี่ในเวลาเลือก อี คิว นะครับ ก็ประมาณนี้ Exciter ก็เหมือนกันเหมือนกันครับ ก็คือกด อ่าเดี๋ยวหามุมหามุมไม่บัง ครับตัว Exciter ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามนะครับ แล้วก็เลือกเลือก preset นะครับ เลือก preset Echo เหมือนกันครับ ก็เลือกตรงนี้ครับ อ่าสองสามแล้วก็ศูนย์นะครับ เราเป็นการเลือก preset นั่นเองนะครับ ว่าเราจะเล่น preset ไหนนะครับ preset ก็คือ ตรงนี้แหละครับเนี่ยเนี่ย อ่าตรงนี้ Exciter อ่าอันนี้ Echo นะครับ ตรงนี้ Exciter อ่าตรงนี้คือ อี คิว นะครับ ส่วน volume เนี่ยเราเราสามารถกดที่หน้าเครื่องแล้วมันก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เห็นไหมครับ ผมลดนะครับ ผมลดมันก็ลด ในแอปนะครับ ในแอปมันก็ลดเหมือนกัน ครับก็คือผมเพิ่มลดอยู่ตรงนี้มันก็ลดในแอปได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเสียงไมค์นะครับ เสียงที่ผ่านไมค์มาแล้วกัน สักครู่หนึ่ง ตอนนี้ผมใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ไม่เกี่ยวกับไมค์ลอยนะครับ เดี๋ยวผมปิดไมค์ตัวนี้แล้วก็ไปเปิดไมค์ลอย เช็คสวัสดีครับอ่ะตอนนี้ผมใช้ไมค์ลอยนะครับ เสียงก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูแอปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแอป ของ เอ็กซ์ แอร์ นะครับ อ่า ตอนนี้ผมบายพาสนะครับบายพาสมันเลย อ่าบายพาสไม่ได้ cut อะไรนะ ปกติเราจะ cut อย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เราคือบายพาสมันเลยนะครับ ทีนี้ผมลอง on off อ่า ตอนนี้คือผม off อี คิว เอาไว้นะครับ ก็คือเสียงมันจะมา แบบแฟตนะครับ เสมือนหนึ่งว่า อี คิว ตรงนี้แฟตนะครับ ทีนี้ผม on นะครับ ก็จะเป็น อี คิว ก็ทำงานนะฮะ อี คิว ที่ผมทำเอาไว้นะครับ อ่ะ ลองเปลี่ยน อี คิว ดูนะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อ high เอ่อ low cut อันนี้จะเป็น high cut อ่า เสียงก็จะเปลี่ยนนิดนึง อันนี้จะเป็น band band pass นะครับ ก็คือ low cut high cut อันที่ศูนย์นี่ก็คือเป็นที่ผมทำเอาไว้นะครับ โทนเสียงก็ประมาณนี้ คือเราสามารถแก้ไขค่าค่าของโทนโทนไมค์ได้นะครับ นี่แหละคือความเจ๋งของมันนะครับ สังเกตว่าที่ mix ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ low cut ก็ถูก cut ไปเลย เห็นไหมครับ สมมติผมเอา low ลงไปนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลยครับ ก็ low ก็หายไปเลย อ่ะขอไฟนิดนึงครับ คือเราสามารถแต่งโทนของไมค์ได้นะครับ boost ให้ low หนาบางก็แล้วแต่นะครับ ก็เลือกเอาให้มันเข้ากับระบบของเรานะครับ แล้วก็มันจะจะ save นะครับ แต่ว่าผมก็จะอาจจะ save เป็น preset ไว้ข้างนอกด้วยก็ได้นะ สมมติผม save เอาไว้ เผื่อเอาไว้ใช้นะครับ เอาไว้ใช้อ่าก็จะประมาณนี้ครับ อยากได้แหลมซิปซิปอ่าก็ boost ขึ้นไปอ่าแหลมมัน feedback แล้วก็เอาลงนะครับ cut ตรงไหนนะไมค์มันหรือตู้มันไม่ตอบสนอง หรือมันตอบสนองเยอะอ่าเราก็ boost cut ได้เลยนะครับ แต่แต่ชอบเลยทีนี้อ่าไม่จะซิปไม่ซิปก็เลือกใช้งานเอาเองนะครับ อันนี้คือไม่ใช้ อันนี้คือใช้นะประมาณนี้อ่าเจ๋งไหมครับ ประมาณนี้แหละสำหรับเจ้าตัว MICROTECH MT เจ็ดเจ็ดเจ็ด D นะครับ ก็มี ดี เอส พี ในตัว ก็สามารถตั้งค่าไมค์ที่ต้นทางได้เลยนะครับทำที่ต้นทางแล้วก็ส่วนถ้าอยากเพิ่มเติมในส่วนของเอ่อในโปรแกรมสมมติใช้ร่วมกับ Digital Mixer นะครับ เราก็สามารถใช้ได้ สมมติเราจะทำโทนเพิ่มนะครับอ่าสมมติผม reset นะครับ อาจจะ shelf แหลมเพิ่มเติม หรือจะ boost อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่ชอบเลยทีนี้ ก็คือทำให้ไมค์มันมันแฟตมาแล้วก็แล้วก็มาทำโทนใน Digital Mixer ได้นะครับ ประมาณนั้นจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เหมือนมี อี คิว สองชุดนะครับ ประมาณนั้นแหละอ่ะผมลองใส่เอฟเฟกต์นิดนึง สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เช็ค เช็ค ทดสอบ ทดสอบอ่ะประมาณนี้นะครับ พอได้ไหมอ่าสำหรับไมค์ราคา ห้าพัน กว่าบาทนะครับทำได้ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งครับ หรือถ้าใครใช้กับพวกไมค์หน้าลายนะครับ ก็ mix หน้าลายนะครับ ที่ไม่มี อี คิว ไม่มีอะไรเยอะๆนะครับ แล้วก็จัดการที่ต้นทางที่ตัวไมค์ได้เลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะสำหรับเจ้า MICROTECH นะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มี อี คิว ในตัว มี ดี เอส พี นะครับ ประมาณนี้แหละ โอเค ก็เป็นการรีวิวแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ พอดีผมไม่ได้ทำสคริปต์อะไรมาก เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะทดสอบเรื่องของระยะทางให้ดูว่ามันได้ไกลขนาดไหน ตอนนี้ผมไม่ได้ไม่ได้เสียบเสานะครับ คือไม่ได้ไม่ได้ใช้เสาเลย ประมาณนี้สัญญาณก็ไม่ได้ไกลมาก โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ